ยินดีกับแม่ช้างที่ได้คลอดลูกช้างอย่างปลอดภัยนะครับ ลูกช้างเป็นช้างเพศผู้เกิดเมื่อช่วงประมาณเช้านี้ฮะปลอดภัยดีครับเป็น ลูกช้างเชือกที่4นะครับของคุณ แม่ช้างเชือกนี้ ครับผมก็ขออนุญาตเล่าเรื่องราว กว่าจะได้ลูกช้างมาแต่ละเชือกเนี่ยมันลำบากยากเย็นขนาดไหน ต้องขอพูดก่อนเลยว่าการที่จะได้ลูกช้างมาแต่ละเชือกครับลำบากมากนะครับไม่ได้เหมือนแมวสุนัขคน หรือสัตว์อื่น ครับที่มีลูกง่ายๆครับช้างเชือกหนึ่งจะได้ลูกมาเนี่ยต้องอาศัยทั้ง จังหวะเวลาและวาสนา ฮะก่อนอื่นนั้น ครับการที่เราจะได้ลูกช้างมาอันดับแรกเลยคือต้องผสมพันธุ์ช้างครับ เราก็ต้องพาช้างไปผสมพันธุ์ ค่าผสมพันธุ์ก็10,000นะครับ10,000นี้ก็1เดือน2เดือน แล้วแต่จะตกลงคุยกันเมื่อช้างออกลูกมานะฮะคลอดลูกมาปลอดภัย ก็เสียอีกนะฮะ 100,000 บาท ไม่ธรรมดานะครับช้างเนี่ยใช้ระยะเวลาในการตั้งครรภ์ทั้งหมด24 เดือนนะครับหรือ2 ปีอาจจะไม่ถึงนะอาจจะไม่ถึงหรอกแต่จำไว้เลยว่า2 ปีบางท่านตกใจโอ้ จริงเหรอ2 ปี 2 ปีจริงๆครับเราจะรู้ได้ไงนะครับว่าช้างเนี่ยตั้งครรภ์หรือไม่ตั้งครรภ์เอาง่ายๆเลยครับเอาตาม แบบฉบับชาวช้างเลยก็คือไปดูที่นมครับ ให้ท่านไปดูที่นมไปจับนมช้างดูว่านมเนี่ยเขาตั้งเต้าหรือเปล่า น่าจะคล้ายๆกับมนุษย์เรานะ ฮะถ้า ท้องเนี่ย นะครับหน้าอกมันก็จะใหญ่ขึ้นนมก็จะมีความเต่งตึงบวมขึ้น อันนี้ก็คือช้างท้องก็จะสังเกตได้หลังจากผสมพันธุ์แล้ว 4-5 เดือน 6 เดือนบางเชือกก็ไม่มีมามีตอนคลอดก็มีเหมือนกัน ครับแต่ทีนี้เราจะขอ พูดถึงเรื่องราวการทำคลอดช้างนะโอ้โหนี่ฝรั่งเนี่ยเอาไปโจมตีกันมันมากเลยนะครับโดยเฉพาะช้างในจังหวัดสุรินทร์ เขาบอกว่าทำไมช้างมันต้องผูกแข้งผูกขาอย่างนั้นอย่างนี้ พวกนี้ คลอดช้างมาแล้วช้างไป ทำเป็นธุรกิจคลอดออกมาแล้วคลอดเสร็จปุ๊บเอาไปขายเลยว่าสัตว์ไม่ใช่นะครับไม่ใช่เนี่ยผมจะให้ดูคลิปนี้ ที่เราต้อง ผูกขาเขาไว้เนี่ยเพื่อกันครับ กันเขาเหยียบ กันเขาเหยียบลูกเราจะมีคำถามตามมาว่า แล้วทำไมช้างป่าไม่เห็นเหยียบครับช้างป่าเนี่ยเขามีแม่รับ ครับ มีถ้าพูดภาษาบ้านเราก็เหมือนหมอตำแยน่ะคอยประคับประคองคอยป้องกัน นะฮะบางครั้งเนี่ยแม่ใหม่อะไรตกมาปุ๊นึกว่าเป็น สุนัขนึกว่าเป็นแมวเป็นหมาเขาตื่นนะเตะเอาเตะเอาเตะเอา แล้วก็ตายเนี่ยเชือกนี้ตายเนี่ยเชือกเนี่ยลูกตาย นะครับลูกตาย ช้ำในตาย นะฮะเชือกนี้ เราก็เลยต้องไปทำคลอดนะครับดึงเขาออกมา แล้วก็ ให้เขาเดินได้นะครับพอเขาเดินได้เนี่ยเราก็ส่งลูกคืนนะครับพอเดินได้เราก็ส่งลูกคืน ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามด้วยนะครับสวัสดีครับ